วันนี้คนต่างชาติสำหรับเราเป็นใครครับ คนต่างชาติไม่ใช่แค่ตัวอักษร คนต่างชาติเป็นคนที่เราเองอาจจะติดขัด ในการที่จะพูดเรื่องพระเจ้ากับเขา คนต่างชาติเป็นใครก็ได้รอบๆข้างเรา ที่พระเจ้าส่งมาให้พูด ให้คุย หรือแม้แต่ให้เข้ามาแค่ดูชีวิตของเรา รอบๆเรานะครับมีใครอายุ8ขวบบ้างครับ มีไหมครับไม่มีครับเด็กไปอยู่ห้องนู้นหมดนะมีใครอายุ23ไหมครับ ไม่มีนะครับ มีใครอายุ29ไหมครับ กว่านิดหน่อย ผมถามออฟ28เนาะแต่ดูเหมือน23นะ แล้ว แถวแถวข้างหลัง <laughs> เจนนี่นี่เท่าไหร่แล้วครับ22 21 21นะครับ แต่ไม่มีใคร8ขวบถ้า8ขวบเรานึกถึงประมาณโคบี้นะครับ ไม่ใช่8ขวบนึกถึงประมาณนะครับ23นึกถึงประมาณเด็กยุทธแถวนั้นนะครับ ฮันนาใช่ไหมอ๋อฮันนา22ใช่ไหมครับ แล้วก็29นี่ประมาณออฟนะครับ วันจันทร์ที่ผ่านมาครับ เรารู้ไหมครับมีอะไรเกิดขึ้น มีเกิดเหตุระเบิดในบอสตันมาราธอนครับ ผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับมีการระเบิดเกิดขึ้น2ลูกในการแข่งขันบอสตันมาราธอนนะครับเวลา 14:49 น.บนถนนบอยสตันนะครับใกล้กับคอปเล่นะครับ ซึ่งบริเวณนั้นเป็น หน้าเส้นชัยของการแข่งขัน มีผู้บาดเจ็บ183คน มีผู้เสียชีวิตที่ได้รับการยืนยันแล้วจากการระเบิดนั้น3รายนะครับ คนแรกชื่ออะไรรู้ไหมครับ มาร์ติน ริชาร์ดอายุ8ขวบ เขากำลังรอคุณพ่อเข้าเส้นชัยอยู่กับสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆคนที่2นะครับ คริสตัลนะครับ แคมเบล อายุ29นะครับทำงานเป็นผู้จัดการร้านอาหารแห่งหนึ่ง คนที่3เป็นใครรู้ไหมครับ คนจีนนะครับเขาชื่อลูหลิงซื่อนะครับเป็นนักศึกษาชาวจีนมหาลัยบอสตัน ถ้าวันนี้ครับ คน3คนนั้นมาอยู่กับเรา ในที่นี้ เป็นใครสักคนหนึ่งนั่งข้างๆเราอยู่ ไม่มี <laughs>
ยืนข้างอาจารย์โยฮัน
ถ้าเขาเป็นคนใดคนหนึ่งที่เราเคยรู้จักเราจากไป โดยที่ไม่มีใครเคยพูดเรื่องพระเจ้ากับเขา มันจะน่าเสียดายขนาดไหน เราลองมาดู รูปต่อไปนะครับ รูปนี้เป็นนักศึกษาจีนนี่นะครับ ใครเคยเห็นรูปนี้บ้างครับ เราเห็นใช่ไหมครับอยู่ในเว็บนะครับ เราดูให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ เราคิดว่าเขาอยู่ที่ไหนครับ
ในห้อง
เขาอยู่ในร้านอาหารครับ ป้ายข้างหลังเรานะครับ เราเห็นไหมครับ ป้ายนั้นเขียนว่าไทยแลนด์ครับ เขาอยู่ในร้านอาหารไทยครับ เขาถ่ายรูปอยู่ในร้านอาหารไทย รู้ไหมครับ เด็กผู้หญิงคนนี้เคยมาเรียนที่ Riverside นะครับ เขา อยู่ Riverside ตั้งแต่ปี 2011 นะครับ แกยังไม่เปิด เขาอาจจะเคยสัมผัส ผ่านชีวิตใครบางคน นะครับ แต่วันนี้เขาจากไป หรือเด็กเล็กๆคนหนึ่งอายุ 8 ขวบ เขาอาจจะเคยผ่านชีวิตของเราไป แล้วถ้าวันหนึ่ง คน หนึ่งคนที่เคยนั่งอยู่ในห้องนี้กับเรา เกิดอะไรบางอย่างกับเขา เสียชีวิตไป โดยที่เราไม่เคย พูดเรื่องพระเจ้ากับเขาเลย คนนั้นอาจจะเป็นคนต่างชาติสำหรับเรา ทำไมเขาเป็นคนต่างชาติสำหรับเราไหมครับ เพราะว่าคนต่างชาติเวลานี้กำลังหมายถึงใครสักคนหนึ่งที่เราอาจจะไม่สะดวก ที่จะพูดเรื่องพระเจ้ากับเขา หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติจริงๆก็ได้ครับ จริงๆแล้วคนอเมริกันเนี่ย สำหรับเราเนี่ยเขาเป็นคนอะไรครับ คนต่างชาตินะครับ สำหรับเราใช่ไหม <laughs> เขาเป็นคนต่างชาติ เราก็เป็นคนต่างชาติสำหรับเขาใช่ไหมครับ เรามาอยู่ในประเทศนี้ ประเทศที่มีคนต่างชาติเยอะมากนะครับ เราเองเป็น ตอนนี้เรานั่งอยู่เนี่ย พวกเขาเป็นคนต่างชาตินะครับ แต่เวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ย เราเป็นเอเลี่ยนนะครับ เขามองเราเป็น พวก เพราะว่าคนต่างชาติ คนอเมริกัน มิชชันนารีทั้งหลาย เขามีหัวใจรักใช่ไหมครับ เขาถึง เอาข่าวประเสริฐไปถึง บ้านเราประเทศของเราใช่ไหมครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่ที่นี่ เรามาอยู่ในประเทศนี้ เราเหมือนสมัยพระเยซูนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ รัฐบาลไม่ได้พูดภาษาเดียวกับเรานะครับ บางทีเราไปที่ทำงานเราก็ไปเจอพวกที่ไม่ได้พูดภาษาเดียวกับเรา นะครับ และคนเหล่านั้นที่อยู่รอบๆข้างเราเป็นคนต่างชาติหมดเลย จะมีใครสักคนไหมครับ ที่เป็นเหมือน3คนนี้ หรือจะมีใครสักคนไหมครับ เป็นเหมือน มือระเบิด2คนนั้น เรารู้ใช่ไหมครับ มือระเบิด2คนนั้นเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในอเมริกา และเขาบรรยาย คนพี่บรรยายไว้นะครับว่า เขาไม่มีเพื่อนเลย เขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่แบบไม่มีเพื่อนเลย คนน้องจริงๆคิดว่าการเรียนก็ดีนะครับ แต่ว่า มีใครสักคนไหมครับ เจาะเข้าไปถึงชีวิตของเขา ที่จะได้พูดคุยปลดปล่อยเขาจากความรู้สึกอะไรบางอย่าง อะไรที่เป็นสาเหตุนำไปสู่การกระทำอย่างนั้น ไม่มีใครสักคนหนึ่งเข้าไปถึงชีวิตของคนเหล่านี้เลย โดยเฉพาะพี่น้องคริสเตียนนะครับ เราเองเป็นคนต่างชาตินะครับ และพระเจ้ารักเรา พระเจ้าส่งบางคนเข้ามาถึงชีวิตของเรา และวันนี้คนต่างชาติสำหรับเราอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่ง ที่พระเจ้าส่งเราเข้าไปในชีวิตของเขา ก่อนที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์นะครับ เราเป็นคนต่างชาติตามเนื้อหนังของเรา คำว่าคนต่างชาติตรงกันข้ามกับคำว่าพลเมืองนะครับ พลเมือง เป็นคนที่มีสัญชาติ เป็นคนที่มีสิทธิ์จะอยู่ เป็นคนที่มีสิทธิ์จะทำงาน เป็นคนมีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่คนต่างชาติเป็นคนที่ไม่มีสิทธิ์เหล่านั้น คนต่างชาติเป็นคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า และไม่มีใจที่จะอยากจะรู้จักพระเจ้าด้วย เขาขาดการเป็นพลเมืองของแผ่นดินสวรรค์ นอกจากคำว่าคนต่างชาติแล้วเรายังเคยเป็นคนต่างด้าว คนต่างด้าวหมายถึงแขกแปลกหน้านะครับ เป็นคำตรงกันข้ามกับคำว่าครอบครัว ถ้าเรามีครอบครัวอยู่ แล้วมีคนอื่นมาหาเรา คนเหล่านั้นเป็นคนต่างด้าวต่างแดนนะครับ ถ้าเราเป็นแขกไปเยี่ยมเมืองไหน ชาวเมืองนั้นต้อนรับเรา ให้ที่พักเรา จัดอาหารให้เรากิน แต่แขกนั้นไม่มีสิทธิ์ในครอบครัวนั้น แค่ไปอยู่ด้วยกินข้าว ไม่ได้เป็นคนในครอบครัว พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกที่ประกาศข่าวประเสริฐกับคนที่อยู่ไกลและคนที่อยู่ใกล้ คนที่อยู่ไกลหมายถึงคนต่างชาติ ซึ่งก็คือเรานั่นเองนะครับ คนที่อยู่ใกล้ก็คือคนยิวที่เป็นบุตรของพระเจ้า ก็คือคนอิสราเอล และทั้งคนต่างด้าว และคนอิสราเอลก็รับเชื่อพระเยซูคริสต์ได้รับสิทธิ์การเป็นบุตรเท่าๆกัน พระคัมภีร์บอกไว้ว่าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า กาลาเทียบทที่3ข้อ26บอกไว้นะครับว่าท่านทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าร่วมในพระเยซูคริสต์โดยความเชื่อ การที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์วันนี้เราไม่ได้เป็นคนต่างด้าว เราไม่ได้เป็นคนต่างชาติ แต่เราเป็นพี่น้องนะครับ แต่ยังมีคนต่างชาติ อยู่รอบๆเรา ใครเป็นคนต่างชาติสำหรับเรา คนต่างชาติอาจจะเป็นคนนั้นที่เราไม่สะดวกที่จะพูดเรื่องพระเจ้ากับเขา เพราะว่าคนต่างชาติสำหรับเราอาจจะเป็นคนที่เราไม่สะดวกพูดภาษากับเขาใช่ไหมครับ คนต่างชาติสำหรับเราอาจจะเป็นคนที่ เราไม่เข้าใจวิถีชีวิตของเขา แต่วันนี้บางทีคนไทยก็กลายเป็นคนต่างชาติสำหรับเราด้วย เพราะว่าคนไทยบางคนเราไม่สะดวกที่จะพูดเรื่องราวพระเจ้ากับเขา พระเจ้าอยากให้เราเริ่มต้นมองหาคนต่างชาติที่อยู่รอบๆข้างเราครับ ผมคิดว่า อาจจะมีโอกาสหนึ่ง ที่เราได้เห็นคนเหล่านั้นไป และคนเหล่านั้นไม่ได้รู้จักพระเจ้า แล้ววันหนึ่งเรารู้สึกเสียดาย เมื่อมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเขา ผมไม่แน่ใจนะครับว่า น้อง ผู้หญิงคนนี้นะครับลูเนี่ยนะครับลินซื่อเนี่ยนะครับ อาจจะเคยเดินผ่านพวกเรา อาจจะเคยเข้าไปในร้านอาหารที่พวกเราอยู่ จนกระทั่งเขาไปถึงจุดจบในชีวิตของเขา ถ้ามีใครสักคนพูดเรื่องราวพระเจ้ากับเขา และเขาได้รู้จักพระเจ้าวันนี้เราจะชื่นชมยินดีด้วยกัน หรือแม้กระทั่ง คนที่วางระเบิดทั้งสองคนนั้นนะครับวันนี้เขา คนพี่มีจุดจบเสียชีวิตไปแล้วนะครับคนน้องยังถูกจับกุมอยู่ อยากให้พระเจ้าเปิดใจเราที่เราจะเห็นใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนต่างชาติสำหรับเรา ที่เราจะ นำชีวิตของเราเข้าไปสู่ชีวิตของเขา ที่เราเองจะเปิดโอกาสคนเหล่านั้นให้เขาได้มีโอกาสได้ยินเรื่องของพระเจ้านะครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าพระเจ้ากำลังใช้เรา ทำงานกับคนทุกประเภทนะครับ ถ้าเราเองไม่เจอคนไทยเลยวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับมีคนต่างชาติสักคนไหมครับที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเราที่เราจะมีโอกาสพูดเรื่องราวพระเจ้ากับเขา มีคนไทยไหมครับที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยเลย ที่เราอาจจะไม่สะดวกคุยกับเขาแต่ว่าพระเจ้าให้อะไรบางอย่างที่เราคอนเนคกับคนเหล่านั้น มีใครไหมครับในที่ทำงานเรา ที่เขาอาจจะฟังเรา เราสามารถนำพระคริสต์ไปถึงชีวิตของเขาได้มีใครไหมครับที่นั่งข้างๆเรา ที่เราจะพูดเรื่องราวพระเจ้ากับเขาได้ และพระเจ้าอยากให้เรา เริ่มต้นมองหาทุกคนที่อยู่รอบข้างเรา พูดเรื่องราวพระเจ้ากับเขา เปาโลกำลังอธิบายนะครับว่าทำไมเราต้องประกาศคนต่างชาติ แต่ในเวลานี้เราไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลมากมาย เราอยู่ในประเทศที่มีคนต่างชาติมากมาย และคนต่างชาติที่อยู่รอบข้างเรา หลายคนไม่รู้จักพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะครับถ้าเรามีเพื่อนคนไทยเรายังมีคนไทยให้ประกาศอยู่แต่ถ้าเราไม่มี พระเจ้าให้เราเปิดตาเราออกและมองเห็นคนต่างชาติที่อยู่รอบข้าง พระเจ้าบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่เราจะประกาศเขานั้นนะไม่ได้พึ่งกำลังของเรา แต่พึ่งฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราพูดพระกิตติคุณง่ายๆครับว่าพระเจ้ารักเขา พระเจ้าต้องการที่จะแตะต้องชีวิตของเขา พระเจ้าจะนำ ความหวัง พระเจ้าจะดูแลชีวิตของเขา อยากให้เราคิดถึง ชีวิตของเราที่พระเจ้าใช้เราไปสู่คนต่างชาติด้วยกันนะครับ วันนี้ยังไม่มีใครรอบข้างเราที่เสียชีวิตนะครับยังไม่มีใครที่เรารู้จักที่เขาจากไปอย่างกระทันหัน แต่ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราเองจะทำหน้าที่ของเราเมื่อเราพูดเรื่องพระเจ้ากับเขาแล้ว สิทธิ การตัดสินใจอยู่กับเขาเองนะครับ แต่ขอให้เราทำหน้าที่ของเราก่อน อย่าเห็นว่าเขาเป็นคนต่างชาติอย่าเห็นว่าเขาเป็นคนที่เราไม่สะดวกที่จะพูดด้วย และทำให้ แผ่นดินของพระเจ้าไม่สามารถไปถึงคนเหล่านั้นได้เปาโลต้องอ้างเหตุผลมากมายนะครับที่จะประกาศคนต่างชาติแต่สำหรับเราวันนี้พระเจ้ากำลังบอกเราครับว่า คนต่างชาติคือใครก็ได้สักคนหนึ่ง ที่อยู่รอบข้างเรา ให้เราคิดถึงคนนั้น และอธิษฐานเผื่อเขานะครับ ให้เราคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่พระเจ้าสำแดงให้เราเห็นเวลานี้ เป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนไทย หรือเป็นใครก็ตามที่เราไม่สะดวกที่จะพูดเรื่องราวพระเจ้ากับเขา และพระเจ้าต้องการใช้ปากของเราครับ พระเจ้าต้องการใช้ชีวิตของเรานำพระเกียรติคุณไปถึงคนเหล่านั้น พระเจ้าเราขอพระองค์เปิด ตาใจของเรา ให้เห็นคนมากมาย ที่อยู่รอบข้างเรา คนนั้นอาจจะทำงานอยู่กับเรา เดินผ่านเรา มีโอกาสหลายครั้งที่เราเองจะเริ่มต้นที่จะพูดเรื่องราวพระเจ้า แต่เรายังไม่ได้ทำพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าใช้ปากของเรา ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของเรา ให้ความดีที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ เป็นแสงสว่างที่จะส่องให้คนเหล่านั้นได้เห็น ให้ชีวิตของเราเป็นพระพรที่จะไปสู่คนอื่นๆที่จะนำคนเหล่านั้นมาถึงพระเจ้า พระเจ้าค่ะแม้ว่าเราไม่มี เพื่อนมากมาย แต่เราเชื่อว่าพระเจ้าจะใช้ชีวิตของเรา เป็นผลกระทบไปสู่คนอื่น เราวิงวอนพระเจ้าด้วยกันนะครับ เราอาจจะคิดว่าเราไม่มีความสามารถ เราไม่กล้าเราจะพูดภาษาเขาไม่เก่ง แต่ขอพระเจ้าใช้ปากของเรา เพราะพระเจ้าสัญญาครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานผ่านชีวิตของเรา เมื่อพระองค์ เข้ามา ใช้ร่างกายเรา พระองค์จะเปิดปากของเรา ให้พูดเรื่องราวของพระองค์ พระผู้เราลงลงมา พระผู้ เราลงลงมา พระวิญญาณเสด็จมา สัญญา ของพระบิดา ให้มี ชัยประกาศนา พระวิญญาณทรงนำพา พระผู้ เรา ลง เราขอพระวิญญาณพระเจ้าทำงานในหัวใจของเรา ให้พรุ่งนี้มะรืนนี้เมื่อเรากลับไปเมื่อเราไปประกอบภารกิจชีวิตของเรา ที่ใดก็ตาม พระเจ้าใช้ชีวิตของเราที่จะเป็นพระพรไปสู่คนอื่นมากมาย เพราะเราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน